สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูโรหนาเจ๊เงาะนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนในหน่วยที่ 7 เรื่องคำคล้องจอง พ้องเพื่อน คำขวัญค่ะ ซึ่งอยู่ในหน้า 150 นะคะ คือหน้าสุดท้ายของหน่วยที่ 7 แล้ว พร้อมแล้วไปฟังคำชี้แจงกันก่อนค่ะ คำชี้แจงของการทำแบบทดสอบหน่วยที่ 7 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ กากบาทค่ะ ทับลงไปบน ก ข ค ง นะคะ และตรงคำตอบที่ถูกที่สุดค่ะ แบบทดสอบนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน โดยคุณครูให้คะแนนคนละ 1 คะแนนค่ะ ทำให้ถูกต้องนะคะ และเมื่อนักเรียนนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและส่งผลงานทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ย้ำค่ะ ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นใครที่ส่งทางโน้ตคุณครูไม่ตรวจค่ะ อย่าลืมเขียนหรือพิมพ์ชื่อนะคะ นามสกุล ชั้น และเลขที่ทุกครั้งที่ส่งค่ะ เริ่มส่งได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปค่ะ และค่ำๆคุณครูจะตรวจให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนส่งตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ